Pulled up and
<chuckles>
draws the foul.
พี่หนิงก็นั่งเม้าท์มอยคุยกันไปสัพเพเหระไปด้วยเนาะ
Right here, just a really good sequence.
อืม
You can see he comes out
สัพเพเหระคุย กัน
looking for the shot, and he gets the shooter's bounce there, and then
เออ คุยกันบางช่วงมีผีบ้ามากวนก็จะอารมณ์เสียหน่อย <chuckles>
rewarded the impact by running
บางช่วง ไม่มีใครมากวนมีพี่ๆน้องๆมาก็จะคุยกันม่วนๆไปสัพเพเหระไปนะจ๊ะบางช่วงก็จะเป็นแบบว่าถ้ามีผีบ้ามาก็จะกวนไปนะก็จะโดนด่าไปนะจ๊ะ เออมันชอบมีคนมาไลฟ์สดน่ะ
Nolan, I think, goes
มันก็มีคนมาป่วนเราแหละเราต้องเราต้องสู้มันแล้วขอบคุณสี่สิบห้าดวงตาค่ะขอบคุณนะคะ เออ
Austin Rapp
แม้ว่าจะมีดวงตามาผ่านไปผ่านมาบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีเลยเนาะอืม
Down by
เมื่อตอนต้นๆคลิปก็รู้สึกจะมาอยู่ ห้าสิบกว่าเนาะก็ขอบคุณนะคะห้าสิบหกนะ
Is
แค่นี้พี่หนิงก็ดีใจแล้วแหละนะคะเป็นกำลังใจนี่มีคนมาถามพี่หนิงว่า
now
ไม่มีใครดูยังไลฟ์อยู่มีคนหลักมีคนแค่แปดคนเก้าคนก็ยังไลฟ์อยู่เอาพี่หนิงว่าเอาแล้วทำไมต้องไปนับไปดูเหรอว่ามีคนดูกี่คนก็พูดไปเรื่อยๆ เออพูดไปเรื่อยๆเราอยากลงตอนไหนเราก็ลง
That foul
พี่หนิงพี่แอดเดี๋ยวผมขอตัวจ้าตั้งเครื่องเสียงก่อนนะมีงานพี่ๆทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณคุณนพดลนะคะขอบคุณค่ะ
for the Portland Pilots.
<chuckles> พี่พร้อมสมาย
Over seven
เอ่อลงคลิปสด น่าดู เลยเด้งมาเด้งมา เดี๋ยวเป่าแอดพิมพ์เดี๋ยวพี่หนิงต้องอ่านก่อนอ่านดีๆก่อน
seven points. Make it eight.
เป่าแอดก็ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นพดลนะคะ
Signs of slowing down tonight.
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเดี๋ยวเข้าไปดูมั่งขอบคุณค่ะคุณสักกรินดาร้ายสวัสดีค่ะรับชมจากอุดรนะคะเป็นจังไดเนาะหนาวบ่เนาะจ้า อุดรบ้านเฮาหนาวบ่
Got the foul there.
Yeah, I agree.
หนาวไหมคะ
Stayed straight up. Try to affect the shot, but don't give up the foul.
หนาวไหมหนาวไหม
Oh, the foul is taken Webb.
อุดรน่ะใกล้ริมโขงหนาวไหม เหรอ
No, they gave it to Ballou.
น่าจะอยู่นะดูรูปตามรูปโปรไฟล์อ่ะเหมือนจะใช่อยู่นะ เหรอน่าจะใช่น่าจะใช่ อืมบุคลิกค่ะบุคลิกใช่เลยบุคลิกนายตำรวจเลยจ้า เดี๋ยวพี่ก็ติดตามพี่พร้อมไปแล้วนะ <laughs> ขอบคุณห้าสิบแปดดวงตาจ้าขอบคุณหลายๆนะจ้าเด้อเห็นไหมพอพี่พร้อมมาใช่ไหมก็มีคนมาเลยมีดวงตาเพิ่มขึ้นห้าสิบแปดแล้วนะคะสี่สิบห้าห้าสิบแปดโอ้ดีใจดีใจนะคะนั่นแหละขอบคุณนะคะเห็นไหมเขาว่าพี่หนิงอยู่อะไรมาพูดอะไรมีคนไม่มีคนดูก็ดูอยู่ว่าเอ้าไม่มีคนดูก็จ้าคุณนพดลโชคดีจ้าขอบคุณนะคะที่มาให้เวลากับพี่หนิงนะคะขอบคุณหลายๆจ้า เมื่อเช้าผมก็เข้าไปบ้านพี่ตุ๊กจะลงถ้าพี่นพ จะ บ้านพี่ตุ๊ก เออ พี่หนิงก็ไปแวะอยู่ ไปแวะคุยกับน้องตุ๊กอยู่เมื่อเช้านะ โอ้ มา หกสิบสาม แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณนะคะ
Go to
โอเค ไปทำงานก่อนจ้ะ
Webb underneath.
ถ้าไปทำงานมีโชคดีมีความสุขนะคะ
eleven fifty-three to play. Gonzaga up sixty-nine forty-two.
เออ ตั้งนานเลยใช่ไหม?
Not only do we guarantee
อ๋อ เหรอ ดี ๆ ๆ จ้ะ
our live price card keeps things transparent, showing you real-time prices.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
The
ขอบคุณ อ่า
in stock, get it today
ขอบคุณอะไรนะ เพื่อน ๆ อ่า บริษัท อ่า น้ำแข็งเกียรตินาแกด้วยนะจ๊ะ <chuckles> ขอบคุณหลาย ๆ นะจ๊ะเด้อ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงเด้อ
always the best.
นี่แหละ อารมณ์บน อารมณ์ที่อยู่ข้างบนก็น้อง ๆ เท่านั้นแหละ น้อง น้อง ๆ เกียรตินาแก <laughs> น่ะ
In our community, teamwork and dedication.
มาอีกแล้วน่ะ หกสิบหกหกสิบหก ล้านดวงตานะจ๊ะ <chuckles> ขจร ศักดิ์ขัง
From the little league to the big leagues,
ขังคะนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณขจรศักดิ์ สวัสดีนะคะ <chuckles>
at Northwest Specialty Hospital, that same dedication drives everything.
ขอบคุณค่ะ คุณ พร้อมบอกว่าอะไร พี่พร้อมสไมล์บอกว่า "พี่บ่าวกล้าทำคลิปตลกก็ดังได้" นั่นแหละน้องบ่าวแอ๊ดอะ ชอบพี่หนิงอะ น้องบ่าวแอ๊ดเขาเป็นคนเก่ง
Community proud.
ขอบคุณค่ะ คุณขจรศักดิ์
Northwest Specialty
ขอบคุณนะคะยินดีหลาย
part of
ๆ เด้อจ้ะเด้อ
proud.
<chuckles> ยิน ยิน ยินดีนะคะที่เข้ามาคุยกันจ้ะ <chuckles> ผมทำไปขำไปใช่ไหม เดี๋ยวพี่หนิงจะได้เข้าไปเป็น เอฟ ซี นะ ติดตามไว้อยู่นะ ติดตามไว้อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปให้กำลังใจนะคะ เข้า เข้าไปให้กำลังใจกันค่ะ อือ ใช่ เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา พี่ ๆ เพื่อน ๆ ก็แวะมาเยี่ยมเองเนาะ พี่หนิงผมเหมือนกันค่ะ ไม่ยึดติด ใช่ ๆ เราไม่อยากจะยึดติดอะไร เราก็ทำของเราไปเรื่อย ๆ แหละ จ ทุกคนจ๋านะคะ